สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูแดงรายวิชาประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สาระที่ 4 ประวัติศาสตร์ หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ประเทศเพื่อนบ้าน วันนี้เราจะเรียนเรื่องประเทศสิงคโปร์นะคะ ก่อนที่เราจะเรียนเรื่องประเทศสิงคโปร์เดี๋ยวเรามาทบทวนประเทศฟิลิปปินส์กันก่อนนะคะ ประเทศฟิลิปปินส์มีชื่อทางการว่าสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ เมืองหลวงชื่อว่ามะนิลา การเมืองการปกครองปกครองระบอบประชาธิปไตยแบบสาธารณรัฐ โดยมีประธานาธิบดีเป็นประมุขแห่งรัฐ คำว่าสาธารณรัฐนะคะเด็กๆ สาธารณรัฐคือรัฐหรือประเทศ ที่อำนาจสูงสุดอยู่ที่ประชาชน และตัวแทนหรือบุคคลที่ได้รับการเลือกตั้งจากประชาชน มีประธานาธิบดีเป็นประมุข โดยมีการกำหนดวาระของการดำรงตำแหน่ง 6 ปี เมื่อครบกำหนดก็จะจัดให้มีการเลือกตั้งครั้งใหม่ ศาสนาที่นับถือคือศาสนาพุทธ วันชาติคือวันที่ 12 มิถุนายน สกุลเงินคือเปโซ 1 บาทของไทยจะเท่ากับ 1.55 เปโซของฟิลิปปินส์ค่ะ ประเทศสิงคโปร์ชื่อทางการว่าสาธารณรัฐสิงคโปร์ เข้าร่วมอาเซียนเป็นสมาชิกอาเซียนเมื่อวันที่ 8 สิงหาคม พุทธศักราช 2510 ประเทศที่ก่อตั้งอาเซียนจะมีทั้งหมด 5 ประเทศนะคะเด็กๆ คือมีประเทศไทย ประเทศมาเลเซีย ประเทศอินโดนีเซีย ประเทศฟิลิปปินส์ แล้วก็ประเทศสิงคโปร์ค่ะ เมืองหลวงของสิงคโปร์ก็คือสิงคโปร์นะคะ ลักษณะทางภูมิศาสตร์ของประเทศสิงคโปร์ เด็กๆดูแผนที่ด้านนี้นะคะ สีแดงตรงจุดนี้นะคะสีส้มเล็กๆตรงนี้คือประเทศสิงคโปร์ค่ะ ติดกับประเทศมาเลเซียนะคะ ด้านนี้เป็นเกาะสุมาตราของประเทศอินโดนีเซียค่ะ ประเทศสิงคโปร์มีพื้นที่ 616 ตารางกิโลเมตร อยู่ทางตอนใต้ของคาบสมุทรมลายูติดกับรัฐยะโฮของประเทศมาเลเซีย และอยู่ทางตอนเหนือของเกาะสุมาตราประเทศอินโดนีเซียค่ะ เด็กๆดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ สีส้มตรงนี้คือประเทศสิงคโปร์ติดกับรัฐยะโฮนะคะ รัฐยะโฮอยู่บริเวณด้านนี้ รัฐยะโฮของประเทศมาเลเซียค่ะ แล้วก็อยู่ทางตอนเหนือของเกาะสุมาตราของประเทศอินโดนีเซียค่ะ ภาคกลางและภาคตะวันตก เด็กๆมาดูภาคกลางอยู่ด้านนี้ค่ะ นี่เป็นภาคตะวันตก ภาคกลางและภาคตะวันตกเป็นเนินเขา เนินเขาทางภาคกลางบริเวณนี้เป็น เนินเขาที่สูงที่สุดของประเทศ แล้วก็เป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำสายสำคัญของสิงคโปร์ค่ะ ทางภาคตะวันออกคือบริเวณนี้นะคะ ภาคตะวันออกเป็นที่ราบต่ำ ลักษณะภูมิอากาศของประเทศสิงคโปร์นะคะ มีอากาศร้อนชื้นตลอดทั้งปี นักเรียนมาดูแผนที่ข้างล่างนะคะ ตรงนี้คือประเทศสิงคโปร์ค่ะ และนี่เป็นเส้นศูนย์สูตร นักเรียนจะเห็นว่าประเทศสิงคโปร์เนี่ยอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตร จึงทำให้มีอากาศร้อนชื้นตลอดทั้งปีนะคะ เศรษฐกิจของประเทศสิงคโปร์ สิงคโปร์เป็นประเทศที่มีขนาดเล็ก จึงไม่มีพื้นที่เพียงพอในการทำการเกษตร ดังนั้นสิงคโปร์ก็จะเน้นไปทางด้านการค้าแล้วก็ด้านอุตสาหกรรม สิงคโปร์มีท่าเรือน้ำลึกและเป็นท่าเรือปลอดภาษี จึงเหมาะในการจอดเรือส่งสินค้าจากต่างประเทศ เพื่อส่งไปขายต่อยังประเทศเพื่อนบ้านค่ะ สังคมและวัฒนธรรมของประเทศสิงคโปร์ ประชากรส่วนใหญ่ของสิงคโปร์เป็นชาวจีน รองลงมาคือชาวมาเลและอินเดีย ส่วนใหญ่นับถือพระพุทธศาสนารองลงมาก็คือศาสนาอิสลามและศาสนาคริสต์ ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาราชการและภาษามลายูเป็นภาษาประจำชาติ สถานที่สำคัญนะคะคือเมอร์ไลออนแล้วก็สิงคโปร์ไชน่าทาวน์ การเมืองการปกครองของประเทศสิงคโปร์ปกครองในระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภา โดยมีประธานาธิบดีเป็นประมุขแห่งรัฐและมีนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้ารัฐบาล ภาพนี้เป็นภาพประธานาธิบดีหญิงคนแรกของประเทศสิงคโปร์นะคะดำรงตำแหน่งเมื่อวันที่ 14 กันยายน พุทธศักราช 2560 อยู่ในวาระ 6 ปีค่ะ ภาพนี้เป็นภาพนายกรัฐมนตรีซึ่งแต่งตั้งโดยประธานาธิบดีนะคะ คำว่ารัฐสภาจะประกอบไปด้วยสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาค่ะ ความสัมพันธ์กับประเทศไทย ความสัมพันธ์ด้านการทูต ประเทศไทยสถาปนาความสัมพันธ์กับประเทศสิงคโปร์เมื่อวันที่ 20 กันยายน พุทธศักราช 2508 ความสัมพันธ์ด้านการเมืองและความมั่นคง ได้มีการจัดการประชุมคณะกรรมาธิการบริหารร่วมด้านอุตสาหกรรม ป้องกันประเทศ และมีการตั้งคณะทำงานร่วมกับกองทัพเรือไทยสิงคโปร์ ความสัมพันธ์กับประเทศไทยด้านเศรษฐกิจและการค้า มีการส่งเสริมความร่วมมือด้านสินค้าอาหารและการเกษตร การขนส่ง อสังหาริมทรัพย์และการท่องเที่ยว ความสัมพันธ์ด้านสังคมวัฒนธรรมและการศึกษา มีความร่วมมือกันในการส่งเสริมด้านการศึกษาเพื่อพัฒนาบุคลากรด้านวิทยาศาสตร์ พาณิชยศาสตร์ การบัญชีและมนุษยศาสตร์ วันชาติสิงคโปร์ตรงกับวันที่ 9 สิงหา อาหารประจำชาติของสิงคโปร์ก็คือลักซา ลักซาเป็นอาหารยอดนิยมของสิงคโปร์ เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำใส่กะทิลักษณะคล้ายข้าวซอยของประเทศไทย สกุลเงินคือดอลลาร์สิงคโปร์ 1 ดอลลาร์เท่ากับ 25 บาทไทย ชุดประจำชาติคือเกบาย่า สรุปประเทศสิงคโปร์ ชื่อทางการคือสาธารณรัฐสิงคโปร์ เมืองหลวงก็คือสิงคโปร์ การเมืองการปกครองปกครองระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภา โดยมีประธานาธิบดีเป็นประมุขแห่งรัฐ มีนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้ารัฐบาล นับถือศาสนาพุทธ วันชาติคือวันที่ 9 สิงหาคม สกุลเงินคือดอลลาร์สิงคโปร์ 1 ดอลลาร์เท่ากับ 25 บาทไทย เมื่อนักเรียนดูวีดิทัศน์จบแล้วให้นักเรียนอ่านหนังสืออาเซียนศึกษาหน้า 43 ถึงหน้า 45 และทำใบงานประเทศสิงคโปร์ทำในสมุดสังคมศึกษานะคะ เด็กๆมาดูใบงานด้านซ้ายมือนะคะ ให้นักเรียนเขียนอธิบายสภาพการปกครอง เมืองหลวง สภาพเศรษฐกิจและสังคมของประเทศสิงคโปร์ทำลงในสมุดสังคมศึกษานะคะ เขียนตัวบรรจงครึ่งบรรทัดอย่างสวยงามทำเสร็จแล้วเขียนชื่อสกุลชั้นเลขที่ ถ่ายภาพให้ชัดเจน ส่งในอัลบั้มประวัติศาสตร์ คุณครูเป็นกำลังใจให้เด็กๆทุกคนค่ะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะสำหรับชั่วโมงนี้ สวัสดีค่ะ